เดี๋ลูกเด้อเจ้าอย่าปะตะใหน้น้องจะล่างเดีล่ะอันนี้กระถอกสีมอน้าใหม่นี่น้ำต้มนะนีะ่น้ำต้มปลาหมึกเบ้าเศร้าคันแล้วมันบ่มีแม่มันละมันก็เศร้าคันแนเนาะของแม่มันกัดหนังหัวตอนนี้กะทางแสง,งกง็ให้น้องพง่นจับกล้องให้เนาะให้ลูกชายค่อยลูกชายโทน <laughs> อยู่ทางฟังลาวฟังไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะโดยตอนนี้จะแสงก็ยังอยู่เฮือนน้องน้อ,นอ,นอยเพิ่นอยู่เนะาะเพราะว่าคลิปเมื่อกี้มันยาวเนาะก็เลยย็ดเป็นสองคลิปเนาะสบายดีเนะาะจังหน่อยสิพาทุกคนไปนเบิ่งนางใหญ่เพิ่นล่างถ้วยเดอมืมอนี้นะโดยไปต,ติดตามหับสมน้ำกันเลยเดอ้อเนาะเฮ็ดดีสบายดี กินแล้วเราล่างถ้วยเดนะลูกเด้อเจ้าอย่าปะตีให้น้องจะล่างเรีล่ะอันนี้กระเทาะขีดมะนาวใหม่นี่น้ำต้อมอันนั้นนี่น้ำต้มปลาหมึกเนาะเพราะเมื่อกี้นี่ก่อนที่ใส่สกินมันน่องล่างแล้ววันนี้กินแล้วเลยให้เรื่อยล่างเนาะ <c oughs> ะแซงกับไออยู่เนาะขอโทษเด้อ เะบ่มือแล้วติลูกเมือบ้านนะเ mm. บืองเด้อยู่กับ mm. น้องแล้วมันบอกเลยเจ้ายังเฮียนอยู่บอนะไงยังเฮียนเฮียนอยู่ละช่วงจะม,มาดิจะขาดมาหว่าหรือแบบไนขาดมาเลยขาดมาเลยเลยจ้าเฮียนห้องไดละลูก mm. มหนึ่ง ปอห้าปอห้าหาก็อยู่ปอห้าเนาะตอนนี้กินกะให้น้องนังไงพันล่างเนาะเมื่อกี้น้องนังน้อยล่างแล้วลเมื่อแล้วบอสลาซอกระเจรดยบ่เห็น อุปรกรณ์พ้อมมือเนาะซาล่าเพิ่นกับกำลังสิเมื่อนะเนาะเมื่อสากโทรศัพท์ว่าซันโทรศัพท์เพิ่นหมดเบัดนี่ เอาไปเมียนบันนี้น่ะลูก,ลากขาตั้งกล้องนี่บอสอาเมียนให้ไหมล่ะเจ้านี่ลูกน้อยหับเมียนระวังมันหักแล้วเมล่ะจะไปเมียนไส้ได้ขนาด เนาะอันนี้กะกระตูปของน้องเพิ่น,นกระตูปอันของน้องเพิ่นกะทางในเนาะเมื่อกี้ทางสาแสงท่ายให้เบิง่งนมีแต่ทางนอกกะย่างอันพื้นเนาะพื้นน่แมันอันน้องพามีเพิ่นซิซื้อไม้มาเนาะของมือนอันว่าซิซื้อมาละ่ะเพิ่นน่าบให้อยู่เนาะแต่ว่าบัดนี้ละ่ะอยู่สวัวขาวไปก่อนกะสีหานหามไม้แป้นมาปูหันเละ ทางน้องพามีเป็นกบเป็นคนหามานออกม่เป็นเห็<อ>นเี่เยลูกสบายดีไอสากแบ,บ็ดเบ้อมันถึงอยู่เบอเบิ้งแม่ชีเสียมให้บ้อ่ะจับนี่จับให้แม่เนี่ยแม่ชีเสียมให้โดยโอ้อันนี้คักได้เนาะ มองไวเครื่องพคนนี่คากอ่ะลีนี่นเนาะพันเห็ดอันห้านไว้อยู่ทางเครืองนี่ยังมีมีมน้ำเนาะมีมีใบใบเนาะอันนี้ก็เมียนเนาะแต่ละมือหันเมียนทุกมือติบนนอนนี่งน่อย,ยเมียนทุกมือบ่หรกเดินนี่เนาะ บัตรจีนอนจังอาลงมานอนเนาะมันจังมุ้เปื้อนนอนลุกเนาะเด้ทงสบายดีน้องทงด,ด้วยเนาะทางน้องทงคุณกระออกใส่พุ่นละพอจะโทรมาหาอยู่บ่มือหน,นะ บ่ได้โทรว่ะโทรโทรแป๊บเดียวโทรแป๊บเดียวโทรทามากินข้าวแล้วบอกินข้าวแล้วบอเดยแล้วเจ้าวันไหนไหนกินแล้วกินแล้วแล้วก็วางเดยแต่ละเมื่อนพอโทรมาหาเมื่อนึงจะเถื่อนหรอบางทีก็ไล่เถื่อนบางทีก็ไล่เถื่อเดโอ้เพื่อนก็เป็นห่วงยูเนาะเพื่อนเขาไม่ได้มาอยู่น้ำอีหล่เนาะเดย อีต้นเนาะมองไหมอยู่หนาไปลอยอยู่พี่น้องเอ้ยอีลานะเฝ้าเฮือนอยู่นี่ทุกมือเลยเนาะไม่ได้ไปใส่เลยเนาะคันไปพผนยันมีคนมาหาเป็นบอกหรือว่าอีลาก็อยากไปหรือว่าอยากไปอยากเฝ้าเฮือนแล้วเนาะเขามีเฮือนล่ะเด้ออยากเฝ้าเฮือนอยากอยู่เฮือนบ่อยากไปใส่ละวลาเราขึ้นไป ่านเงาแล้วขึ้นไปทั้งใดครักทังเทิงพูดว่าบอลข้างนองคุณจะไปจักเทือแล้วไปเบื้องนั้นไปลายเทือไปลายเทือล้เมื่อวานนี้แม่แซงก็ไปหาไอ้บุญทวีจะหู้จักบอกไอบุญทวีเอาก็อยู่ทางข้างนองนียเบื้องนั้นือหลังสีฟ้าๆเอีอซื้อลินแล้วซื้อไอ้ยังอ่ะจะาู้บอก ไอเตี Idea, ้ยวะตัวเงอนเงนินแมนตัวเงอนหลังศีา้าเมื่อว่านี่ไม่แซงไปหั่นเลยไปหั่นแล้วจังออกมาหา,ลาีละออกมาคันว่าได้ยินกระเจ้าลมกันแบบยดนอีหละบ่ได้ยูนี่นะหากแต่ว่าบันนี้หั่นอยู่คือเก่าล้วลงุงเนาะคือไ,ได้ก็อยูนี่แล้วไม่แซงกัวบางๆก็ขึ้นมาหาคือเก่า อยากพาอีลาไปสระผมอยู่แต่ว่ายเยนมีคนเข้ามาหาบ่าเตียงบ่สิเข้ามาหาหรือไผสิเข้ามาหาบ่าเตียงบ่เบาเตียงมะเบาเตียงหรือบ่าวลียังบ่ฮู้ว่าผู้ใดเดอเป็นสิเข้ามามอบเครื่องให้ล่าเนาะโดยกินแซ่บบ่ปลาหมึกนะแซบกินกับขนมแซ่บแม่นบ่ เพิ่นมากินประมือกับขนมแซ่บเพิ่ว่าเนาะใส่มาให้แม่เบิงดูห่าเป็นอดไรจะพา,าจะไปรีดผมอีกไะสระผมอยูห่ห้าน่นะแต่บาโตมันหัน่นบบมีแล้วตามแม่เบิงหั่นจะว่าไข่มันนี้เนาะไข่ก็ถือว่าโบอยากมีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าเกี้ยงละ่ะอีลา่าใส่วีทีเห็นบ่วีเอา <ừ. S 1> วีทีเห็นวีก็ได้แต่ละมื้อเด้อไรไมัน่ชิลุตไปนำเด้อลูกเด้อเ <ừ. S 1> นาะก็ถือว่าเกี้ยงแป้นละเนาะตอนมื้อเสซังมาแาอีท่า,านเฮานี่ก็ยังมีอยู่แล้วก็ไครเฮา,าก็ยังหลายอยู่มาที่ทางใดนลูกชายจิง <c oughs> กีจิงกีเบ่มาดูแม่ลีบผมเบี่เนาะ ขั้นตอนมีคนมาหาอีล่าก็มวนอยู่เป็นบมดแต่ละมือฮะออบัตรกระเจ้าอันเมื่อแล้วก็เหงาเบาะหรือว่าเป็นแนื้ใดมันก็ยังมีอยู่เนาะไข่มันแต่ว่าจะแสงอยากเอาน้องเพิ่นไปซะลีดนะแล้วถามชาลาชาลาว่ายันมีคนเข่ามาหาเพิ่นเอากระเป๋านะมาดูกระเป๋าอย่างกระเป๋าไม่ฮะกระเป๋าไม่จะง้องใช่ได้แล้วบอเดี๋ยวนี้ได้แล้วของเจ้าอันนี้ เวลามาหายได้นี่หัวมันหันบ่หัวมันเออแต่ขาหันของเก่าเจ้านนขามันขึ้นไม่ได้เนาะอันนี้ของ,ขของไทย <S S S> นี่ของเมล่าบ้าสาวล่าว่าเบาลีเอาให้ยมาสั่นแล้วฝากจะไว้เน,ะ <S S S นาะวันจะพาเจ้าไปสะผมอีกหอบหนึงอันว่ามีแขกมาหาช่วงนี้อีล่าฮับแขกดูดู มีแต่ฮับแขกเนาะแต่ละมือฮับแขกแล้วก็ไม่ไปแล้วเนาะอย่าไปย่บบอยากไปซาผมนะอยาไปคากบอกกับเจ้าเก่าให้มีแหงเนาะเ <laughs> บิง้งเบิ้งให้อีกบ้านึงดูข้างนี้ดูกมันกันั่นแหละเนะาะใครมันก็อยากรีบแน่แล้วล้ะกะ โบยังมีหลายไประเด็นล้วเนาะกันยังเห็นอยู่นี่เนาะคือทิงซี่นี่เนาะใครเน,นาะแต่ศร้าคันแล้วบอกนี่ยังคันอยู่หอกบอก้าคันแล้ว มันบ่มีแม่มันละมันก็เศร้าคันเลยเนาะของแม่มันกัดหนังหัวนี่เนาะบ่ฮู้ว่าเห็นบ่บ่ฮู้ว่าอยู่ในกล้องเห็นบ่ไข่เห่านี่นี่มันชั่วร้ายก็เป็นไข่รีบมดแล้ว มนี้มีจะคนมาหามนีหลายคนเนาะเมื่อวานนี่เนาะคนมาหาจะหลายๆเนาะไผก็มาเมื่อวานนี่นะมนีมีไผ่มหาอีล้วยมีไผ่มหานี่คขุดออกบ่ชเจอบอกมีแม่บุญมีบุญแล้วก็เอตีไอ้พ่มีแม่บุญ ไรงไอจามั่มมาบอว่าจะมเรามาบอไอจามามเราเป็นเวลาลำแสงบ่าวแสนแม่แสงแม่แสงเออคือแบาบ่าวแสงแม่แสงเป็นคนถามกตบว่านับก็ได้ดอกแม่แสงนะนับผู้ที่ว่าอันโบแมนแม่แสงนั้นแม่แสงมาทุกมืออยู่แล้วเนาะแมนบอ ตแต่เริ่มมาเหตุบบป่มเ,เ,เมื่อนั้นไม่แสงมาเจ้าต้มมีจะจื้อป่ต้มมีใส่ใครไม่แสงใครไมาให้เจ้ามื่อนั้นจื้อเนาะเธอทบอดที่ไม่แสงมาหามาหานางน้อยเพื่นกันยังยูตูบลุงจ๋าเนาตอนนั้นไม่แสงย่านเราได้มือน,นั่นละจองถูดไม่แสงไลเราเป็นคนขี้เหล้าราเป็นคนขี้เหล้าเราเป็นคนอย่างก่าว่าไม่ดูเราเป็นคนขี้เหล้า เมื่อนั้นนั้นมือมาทําอิดม่แสงมาเรามาจองรถม่แชงไว้บ่อยอัดประตูแม่แสยงย่านเราปกติฮันค่อยกับอยากถามนั่นถามนี่หรืหขอข่อยย่านเราเมื่อเมื่อนั้น,นรเราจองรถข่อยไว้เาข่อยย่านเราข่อยก้าถามเราเล่ฮาฮกวันเล่าเราบฏิหัยบอยเมาเราด้ิห้กับยาข่อยย่านคนเมาบ่ให้กับพี่หู้เนาะเมา เราให้ยี่ล่าีะบอกเราเคยให้จ่บอกเราเคยจิเคยให้หมูพอเจ้าบ่กเหรจักโ้โเอาพอเจ้าคือมาฝากเราไว้นะมันอาจจะเป็นหมูเลยลจะาก,กาพาไเอ้ามือนะเดีด๋ยวเราขีดเจ้าจะไปเบิ้งเลยเราจองประตูรถคอยไว้มือน,นั้นคอยพายายสัมมาพายายสัมมาหนีเดี๋ยวมือน,นั้นนะคอยเห็นนัน ในคลิปเจ้าอยู่ตอนท้ายคลิปนี่นะคะปกติหันคอยกับชี้ทายเอาเล่ายุ่แต่มาคอยพวกก้าทายพอกกบก้าถามพวกกบก้าสัมภาษณ์เลยขอย่านขอย่านแล้วเราคอยกบพวกก้าถามมือหน้าเนาะว่างๆแล้วจังซีพายลาบัไซอีกเดียวผมเด้ยธรรม,มาดามันฮอดมือสะตั้งแต่เมื่อวานนี่นะ น,นั้นช่วงนี้ผัดแขกคนเข้ามาหาอีลาหลายนียแต่และมือมือละเป็นซิปเนาะ<ด>ใครก็เข้ามาหาอีลาไครก็อีต,ตนสงสารก็เข้ามาหากะเจ้าบอกให้ตัดผมหน้ามา,า,อ,า,าอ,อีลาจะตัดบอกตัดบอกตัดผมหน้ามานี่บวตัด,ด,ดบวตัดเนาะเคยตัดเล้วแล้วมันเป็นอะไรมัดบวได้เป็นนุงห,หินบอะ เคยตัดรันหมัดบ่ได้บ่กบอกีบบ่ใส่กีบบ่ใส่มีอันเอฟซีว่บโอ้น่าจะให้น้องนางน้อยตัดผมหน้ามาว่ะน้องนาองน้อยเบียตัดเนาะเด้อมันั่นมันหมัดบ่ถึงน้องน้อยว่ามันหมัดบ่ถึง ับกล้องให้ค่อยๆนะค่อยหาเหาให้เรามาพี่ลูกตอนนี้กะทางสแสงให้น้องทงพันจับกล้องให้เนาะให้ลูกทรายค่อยลูกทรายโทน <laughs> บอกลงลิปแต่ละมือหันบอกบอกบอกมิแต่วันเน็ตบอมีเน็ตซาลูกทรายโทน เมื่อวานนี้จะไปเบิ่งนลุงน้อยปลูกพักได้อย่างในบทเฮียนน้ำเราทงพักเรางามบอกเราบริส้ทอน์ยังจะไปเบิ่งเราบริสุทอิ์ยังเนาะเมื่อหน้าเจ้าก็ไปถามแล้วปลูกก็ได้แต่ว่ามันมันบทเฮีนขี้ดินงามๆคือของเราแม่นดินของเจ้าเขมันเป็นดินดินกระแดงดินอันเฮียนซื้อนะของเรานั้นเป็นดินเดิมเด้ดินดินหน้าดินของเราไม่เป็นดินทมของเจ้าของเจ้ามันเป็นดินทมเนี มาเอาไหมชาวโมคนอยากกินน้ำเย็นเอาน้ำเส่ตื่มเดินแต่ว่ามันยังอยู่น้ำก้อนอยู่นะคะ ฮีตออกเนาะมาแต่ละเธอแล้วก็ฮีดออกทุกเธอทุกเธอเดี๋ยวมันก็มดดอกอันนี้นะเพราว่าโตมันหันบวมมีแล้วสะแสงกระเบิงโตมันบวมีแล้วยังแต่ไข่มันไข่ก็มีโตตึงแน่โตรีบเนี่ยคนมันไปรีดอ่าไปรีดอยู่ห้านอีกเนาะไปสะแล้วก็รีดอีกอยู่ห้านนี่ก็มันถือว่าดับอันนี้นะ โดยชิมหกนาทีละเบิง้งสิปิดคลิปก่อนซะปิดคลิปแล้วจังสิมาหาต่อปิดได้ปอ,น,อน้องน้อยแอนยังบ่มีอย่างกระดูกบ่มีเกลือกับบ่มีเคียงบ่มีเคียงกับเกลือเนาะเพิเเนเ่นยังขาดอยู่กับแรงอื่นหันได้ได้ครบบทุะเนาะถ้วยบวงแตงนัวหันมีบ่มีแต่เกลือเนาะโดยไม่น่าก็ อันแม่แสงเข้ามาแม่แสงก็ซื้อมาให้เกลือัะนะ่ะโดยโดยตอนนี้กะทางสสแสงกะซีได้จบคลิปไปก่อนเนาะเบิ่งแม่น้องน้อยเพิ่นนะ่ะเป็นตาหากบ่ทุกคนไปลอยอยู่เนาะหน้าเกี้ยงไปลอยอยู่โดยกะสุดท้ายนี่เนาะก่อนจบคลิปกะแสงกะขอขอบใจมู่เพื่อนเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสสแสงแสงก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแหงเด้อเนาะปราศจากโกาครคภัยไข้เจ็บ และก็ปัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ส่งความมาุ่งมั่นปัฒนาทุกประการเนาะโดยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดอ้อทุกคนสบายดีสบายดี